จ้าพี่น้อง นี่กะเอาบรรยากาศฝนตกลิ่นเนาะก็แต่เมื่อคืนพี่น้อง ลิ่นอยู่ปล่อยๆอยู่ ค่อยแห้งค่อยแห้งอยู่ อันนี้นะ อยู่ในบ้านสะพานบ้านเฮาเด้อพี่น้องสะพานบ้านนาปุง อยู่แคมบ้านนี่ละ มาเอาน้ำห้วย ใส่มากะมันลงแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็แต่เมื่อคืน ตกดินอยู่ค่อยแห้งค่อยแห้งอยู่ น้ำห้วยก็ลงแล้วสูงนี่นะ มื้อเช้านี่นะหลายอยู่ หาไม่ได้มาเนาะการเอ็นแนวอื่นพี่น้อง อันมาเก็บบรรยากาศน้ำห้วยทราย อยู่แถวบ้านเฮาละขนาด บ้านเฮาก็ยังมาซ้ำนี้เนาะ ทั้ง อันนี้ขนาดอยู่เทิงเด้ อะ ทำมาหากินวะน่ะเบิ่งแด่อันนี้กับเพิ่นมาแต่หาอยู่หากินได้ประมาณบ่
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
มาเลย
จะไปสมทานแบบนี้บ่
เอาสะดุ้งไปเจอมันมือแล้ว
เมยแล้วเมยเอาแล้วว่านี้ได้หลายเขาเลยเป็นพัน
เมื่อวานนี่สี่ร้อย
ได้สี่ร้อยแน่เบิ่งแด่ถ้ามาหากินเนาะ
มุกละสาวาดเนาะ
เออกันนั้นแหละเก็บเล็กผสมน้อยเฮ้ยอยู่บ้านเฮาคะแนนได้มกละสาวกว่าแต่เก้าแห้งเต็กมกละห้า เออ อันใดมองระบายน้ำกะ มันไม่ได้ลาดซีเมนต์เนาะพี่น้องเจินไปแล้ว มันละไม่ได้เอ็ดการกุศลอีบอกพี่น้องปีหน้าปีใน เอาบรรยากาศน้ำห้วยมามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะมันก็ลงแล้วอยู่บ้านเฮาอันนี้นะ ฝนก็ค่อยแห้งค่อยแห้งอยู่พี่น้อง ผู้ก็เป็นหมอกเป็นควันอยู่พี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศถึงภูมาให้เบิ่งกามันเป็นหมอกเป็นควันเนี่ย มันก็ตกค่อยแห้งค่อยแห้งเนาะ อันนี้อยู่สะพานบ้านเฮาพี่น้อง มองระบายน้ำที่ว่าอัน น้ำเมิดบ้านมันเมืองลงมากะหันเด้คำแม่นว่า น้ำมาหลายกระโทมเมดนะพี่น้องอันนี้มัน กองแนวไม่ได้เอ็ดอันนั้นมันก็เจินไปแล้วเนาะ มองน้ำตกน้ำลงพี่น้อง ระมัดระวังเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกน้ำมาหลาย ก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องเนาะ เก็บ ภาพบรรยากาศ บ้านเฮามาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้อยู่สะพานแคมบ้านนี่จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละพี่น้องขอบคุณสวัสดีค่ะ